สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 14 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่เข้าเลยทุกคนนะ ผมให้ 4 นะ ผมให้แค่ 2 นอยนะ ผมให้ปกติกับ V นะ 2 ฮานอยนี่นะทุกคนนะ 4 ก็ไปอยู่ข้างหน้าเนาะไปอยู่หลักร้อยหมดเลยนะ ไปที่หลักร้อยหมดเลยเลข 4 เนี่ย 2 ฮานอยเนี่ย หลักร้อยหมดเลย ไม่เข้าเลยทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเมื่อวานนี้ ก็มาแก้มือใหม่ละกันครับผมนะ หลังจากที่เข้า3เด้งเนาะก็ไม่มาเลย อ่ะแก้มือใหม่นะ แก้มือใหม่ละกันเด่นวันนี้ก็จะเป็น 8 นะทุกคน วันนี้ให้ 8 นะครับก็จะมี 8 81 83 84 85 86 80 ตัวกันนะครับก็จะมี 87 แล้วก็ 82 นะครับ ไม่มีแต่ 89 กับ 88 นะ 9 นี่ไม่มีนะทุกคนคงไม่มา 89 นะ ขอให้มี 8 มาเนาะ ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี 84 ตัวเน้น 84 83 85 แล้วก็ 86 นะครับ 83 84 85 86เนาะรอบที่เน้นก็จะขอเน้นเป็นพิเศษนะ พิเศษเอาไป 40% ปกติก็ 40% นอยวีนะก็ 20 นะ นี่แหละทุกคน นะ2ฮานอยนะพิเศษแล้วก็ปกติขอให้มี8มาแล้วกันวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ